สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกสูตรสอนวิธีทำชาไทยปั่นแบบไม่กักสูตรให้ดูกันนะครับ มีส่วนผสมและทำยังไงมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเรากรองน้ำชาออกมาให้ได้สองออนซ์นะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ เราใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงนมหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร นะครับ ถ้าไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยนมข้นจืดคาร์เนชั่นนะครับ เราใส่ไป สามสิบมิลลิลิตร นะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ สูตรนี้สามารถทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนกับเมนูชาไทยปั่นนะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปั่นเลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว สิบหก ออนซ์นะครับสำหรับเมนูชาไทยปั่นนะครับ เราเทน้ำแข็งลงไปเลยนะครับ น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับ แล้วก็เทชาลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างไปปั่นให้ละเอียดและปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ อันนี้คือศิลปะในแก้วกาแฟหรือว่าในแก้วเครื่องดื่มนะครับ ทุกคนวันนี้กับเมนูชาไทยปั่นสอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ สามารถทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนสูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับ ปั่นให้สมูทตี้หรือว่าให้ละเอียดเลยนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหน้าตามันจะออกเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเริ่มเทเลยนะครับ สูตรนี้สามารถทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนเทเลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ว้าว สีสันสวยงามหอม smooth ละมุนน่ากินมากๆ แบบฉ่ำๆเลยครับ เมนูนี้ หลังจากนั้นเราก็มา top ด้วยวิปปิ้งครีมนะครับ ถ้าท่านไหนที่ไม่ชอบวิปปิ้งครีมก็ top ด้วยฟองนมก็ได้นะครับ กับเมนูชาไทยปั่นนะครับ แต่วันนี้เรา top วิปปิ้งครีมนะครับ กดลงไปเลยนะครับ ว้าว เห็นไหมครับ สีสันสวยงามหอม smooth ละมุนน่ากินมากๆเลยครับ เมนูนี้ อืม ฉ่ำๆเลยครับ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ หลังจากนั้นก็มาตบท้ายด้วยน้ำชาก้นแก้วราดข้างบนนะครับ จะ อ้าว น่ากินมากๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูชาไทยปั่นนะครับ น่ากินไหมครับ รับสักแก้วไหมครับ